สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Social Butterfly ค่ะ วันนี้ทอยจอยผีเสื้อน้อยแสนซนนะคะ จะขอพาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่ในงานเปิดตัวช็อปนะคะ ของแบรนด์ดังอย่าง next to normal กันด้วยค่ะ งานนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ ว่านอกจากจะมี celebrity คนดังมาร่วมงานกันเพียบแล้ว เหล่า designer แล้วก็ makeup artist ก็ยังมารวมตัวอยู่ในงานนี้กันเพียบเลยอีกด้วยค่ะ ไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ถามพี่เป็ดด้วยค่ะว่ามาร่วมงานในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับคอนเซปต์การแต่งตัวเก๋ๆมาร่วมงานค่ะ
ทำงานเสร็จก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้ามาเข้ามาในงานนี้ต่อ
อย่างธีมเสื้อผ้าที่ใส่มาวันนี้นี่คือจะเรียกว่าเป็นคอนเซปต์อะไรคะพี่เป็ดคะ
ไม่เคยมีธีมในชีวิตนะ มีแต่ความพอใจ เรื่องความพอใจน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะอย่างเสื้อผ้าวันนี้ที่ใส่มาเนี่ยมันก็แบบ มันเป็นเป็นเรียกว่าอะไร มันเป็นแบบ หรือว่าเป็นยี่ห้อ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เหมือนก็เหมือนกับว่าหยิบเข้ามาใส่มันก็ก็ก็ได้ คุณน้องถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ารู้จักพี่ดี หรือว่าติดตามในอินสตาแกรมของพี่ดีตอนนี้นะ คือพี่ปกติพี่เป็นคนชอบแต่งตัว แต่ในขณะเดียวกันขณะเดียวกันตอนนี้เริ่มหลงรักผ้าไทย โดยเฉพาะเพิ่งไปอีสานมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแล้วไปมาสิบวันเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เลยซื้อผ้าอีสานหรือซื้อผ้าเอ่อเช่นผ้าทอมือ เป็นผ้าฝ้ายผ้าไหมมันมีมาเยอะมาก แล้วก็เอามาจับมันนุ่งห่ม ผสมกับเสื้อผ้าฝรั่งที่เรามีอยู่แล้ว แล้วทำให้มันดูร่วมสมัยและทันสมัยมากขึ้นมัน
อ่าอัปเดตสาวพลอยกันนิดนึงค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างกับ fashion การแต่งตัวสำหรับตัวเองที่มาร่วมงานกับ next to normal ในวันนี้
เออ <laughs> ก็ใส่ mix and match นะคะ เพราะว่ามันเป็น multi brand store ก็เราก็แต่งตัว mix match มาเพื่อให้เข้ากับงานเขาค่ะ
ต้องถามกันก่อนเลยนะคะ ว่าอย่างสร้อยที่คอเนี่ยต้องเป็นของแบรนด์ที่ร้านแน่เลยใช่ไหมเนี่ย
ถูก <laughs> เป็นของตัวเองค่ะ
เอาบอกกันนิดนึง
ก็ตอนนี้ถ้าจะใครจะซื้อก็ซื้อไปทั้งหมดแล้ว <laughs> ขายหมด
ขายดีขายดี ก็นี่อย่างคลัสกระเป๋าเก๋ๆใบนี้นี่เป็นของแบรนด์ไหนอะไรยังไงกันบ้าง
อันนี้อันนี้ของคุณแมงมุมค่ะ อันนี้กระเป๋าเป็นกระเป๋าไพ่ อันนี้ก็เป็นตัวนาง เป็นไพ่ไพ่ควีนแมงมุม <laughs> นะคะ ก็ใครอยากได้ก็ติดต่อแมงมุมละกัน แล้วก็ วันนี้ก็แต่งตัวสบายๆแหละ ไม่มีอะไรก็ง่าย ๆ ค่ะ
แต่แอบเก๋ที่รองเท้านะ นอกจากคลัสกระเป๋าแล้วเป็นยังไงบ้างคะ บอกกันนิดนึง
ขอถุงเท้าแบบว่าสีแดงนิดนึงแล้วกัน เพราะถ้าขาวหมดมันอาจจะเอ่ออวบเป็นเป็นเอ่อเป็นสีขาววอกเกินไปเพราะผิวก็ขาวมาก
ว่าตัดกันนิดนึง ถามพี่ประกาศด้วยค่ะ วันนี้มาร่วมงานเปิดช็อปของ next to normal เป็นยังไงบ้างคะกับคอนเซปต์การแต่งตัวในวันนี้
สนุกสนานดีครับ แล้ววันนี้ประกาศได้มีโอกาสเป็นสไตลิสต์ให้กับ งานเปิดช็อปครั้งนี้ด้วยเพราะเสื้อผ้าสวยมาก
แล้วอย่างคอนเซปต์ของพี่ประกาศเองที่แต่งตัวมาร่วมงานในวันนี้ดูแบบมีลายเสือด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
แต่งตัวมาทำงานนะครับ แล้วก็ คงสนุกมากกว่าปกตินิดนึง เพราะว่าก็คือเห็นคอนเซปต์จากที่ของที่ร้านแล้วก็คือรวมๆหลายๆอย่าง แล้วก็ mix and match มา
แล้วอย่างวันนี้ถ้าจะให้สรุปความเป็นตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่ารองเท้าที่ช่วยบอกความเป็นตัวเองในสไตล์ของพี่ประกาศกันนิดนึง
ก็ ซุมโบซุมเบสเกะแบบละเกะละกะอย่างเงี้ยคือ อะไรก็ได้เข้ามาใส่ในตัวเราแล้วมันก็จะรวมมันได้
อย่างร้านเขาบอกว่า next to normal และความเป็น normal แบบธรรมชาติของตัวพี่ประกาศนี้จะบอกว่าสรุปว่าเป็นตัวเองยังไงบ้าง
ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ก็ สบายๆไม่มีที่ตองอะไรเงี้ย แล้วก็ อยากเป็นอะไรก็เป็น
งานนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยค่ะว่านอกจากจะได้เห็นเสื้อผ้าอ c เซสซอรีต่างๆ ของงานในวันนี้กันแล้วนะคะ ก็ยังจะได้รู้ถึงเคล็ดลับการแต่งตัวของเหล่า designer แล้วก็คนดังที่มาร่วมงานในวันนี้กันอีกด้วยค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ social butterfly ของเราคงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ส่วนคราวหน้านะคะ เราก็ยังคงไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมไปฉับเฉี่ยวในงานอีเวนต์หรูๆกันอีกเช่นเคยค่ะ และสำหรับวันนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
พี่ใส่ขึ้นเครื่องไปญี่ปุ่นไปทำงานที่ญี่ปุ่น และเพื่อนที่ร่วมเดินทางก็บอกว่า เนี่ยคนมองกันหมดเลยก็แน่นอนสิฉันแต่งตัวประหลาดขนาดนี้แต่ว่าเป็นประหลาดเป็นสิ่งที่เราอยากจะ present ว่าผ้าไทยเป็นผ้าที่สวย